สวัสดีจ้า วันนี้แม่น้องนนท์แฟนเพจพามาชม หมากม่วยจ้า เป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่งนะคะ ที่หายากมากเลย ลูกของเขาจะเป็นพวงๆนะคะ ลักษณะต้นจะเป็นต้นเถาเป็นเครือนะคะ เลื้อยขึ้นตามต้นไม้นะคะ สูงใหญ่ ผลดิบจะเป็นสีเขียวนะคะ เป็นพวงๆ เม็ดข้างในจะเป็นเหมือนถั่วนะคะ กินได้นะคะ หมากม่วย ลูกดิบนะคะ เป็นพวงๆ คล้ายๆมะไฟ แต่ไม่ใช่มะไฟนะคะ ดกเต็มต้นเลยนะคะ เป็นราวเลยนะคะ เขาจะออกตามต้นนะคะ ส่วนของลำต้นจะเป็นลูกเป็นพวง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 ออกมาเลยนะคะ ถ่ายดูชัดๆเลยนะคะ เม็ดของเขาที่ผ่าออกมาจะเป็นเหมือนเม็ดถั่วนะคะ กินได้นะคะ เป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่งที่หายาก บางต้นจะมีรสชาติอร่อย บางต้นจะมีรสชาติขมนะคะ ถ้าเขาสุกจะเป็นลูกสีแดงนะคะ อันนี้ยังเป็นลูกเขียวๆ กำลังแก่จัดนะคะ ลูกสุกอยู่ข้างบนนะคะ ซูมให้ดูนะคะ ลูกแดงๆเห็นไหมคะ ไม่เห็น นี่ กำลังสุกนะคะ เยอะมากเลยนะคะ เต็มเลย เห็นไหมคะ เขียวๆ ลูกแดงๆก็กำลังสุกนะคะ อีกสักพักคงสุกสุกเต็มต้นนะคะ อันนี้ลูกแก่จัด เต็มเลยนะคะ ที่พื้นก็มี ออกทุกอนูของต้นนะคะ ดกมาก ถ้าผลเขาสุก เขาจะหล่นลงมาคล้ายๆต้นกระบอกนะคะ เอามาคั่วนะคะ เอามาคั่วให้สุกแล้วก็กินได้นะคะ ลูกคล้ายๆมะไฟแต่ไม่ใช่มะไฟนะคะ เป็นต้นไม้หายาก ใกล้สูญพันธุ์แล้ว ถ่ายให้ดูชัดๆนะคะ เขาจะขึ้นเลื้อยขึ้นตามต้นไม้ใหญ่นะคะ เขาจะเกาะขึ้นไป พวง
สำหรับคลิปนี้
พวงพวงหนึ่งเป็นกิโลเลยนะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ
ขอบ
เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ ดกมาก อันนี้จะเป็นลูกสุกของเขานะคะ บีบดูข้างในก็จะเป็นเนื้อ นิดนึงนะคะ ลูกแข็งๆ ข้างล่างก็มีนะคะ ต้นของเขานะคะ นี่ต้นของเขาแล้วเขาก็จะเลื้อยขึ้นไปตามต้นไม้ขอบคุณทุกการรับชมคลิปนะคะ
ขอบ
เอาผลไม้ป่ามาฝาก ฝากเพจด้วยนะคะ